Happy birthday to you. Happy birthday.
น้องเกลร้องเพลงอวยพรวันเกิดพี่ญาญ่ากรี๊ดเลยพูดได้น่ารักสุดๆ ฉลองวันคล้ายวันเกิดได้อย่างน่ารักและอบอวลไปด้วยความรักแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกซุปตาร์ ญาญ่า อุรัสยาที่ปีนี้อายุครบ 32 ปีแล้ว ล่าสุดน้องเกลลูกสาวคนสุดท้องของชมพู่อารยานั้นก็ได้อัดคลิปอวยพรให้กับพี่ญาญ่าคนสวยโดยหนูน้อยนั้นได้ร้องเพลง Happy Birthday เวอร์ชันภาษาอังกฤษ พร้อมปิดท้ายด้วยคำพูดว่า พี่ญาญ่าแฟนพี่แบร์ พี่ญาญ่ามีความสุขนะคะ Love you ซึ่งญาญ่านั้นเห็นคลิปดังกล่าวแล้วก็แทบจะกรี๊ดสลบในความน่ารักของน้องเกลในทันทีเลยล่ะค่ะ ทั้งยังเขียนแคปชั่นด้วยว่า OMG ตายไปเลย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ใครคะ
พี่ญาญ่า
พี่ญาญ่าแฟนใครคะ
พี่แบร์ พี่ญาญ่ามีความสุขนะคะ
Love you.
Love you.
ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะสาวญาญ่า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ